ถ้าพรรคในในซีกสิบพรรคนะครับพร้อมจะยืนยันหลักการสำคัญว่ามติของการเลือกนายกควรจะอยู่กับสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็สามารถเป็นการเฉพาะเนี่ยยกมือให้กับคุณพิธาในซีกแปดพรรคโดยที่ตัวเองไม่ไม่มาเข้าร่วมรัฐบาลก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นรูปธรรมของการปิดสวิตช์สวอย่างที่บอกคือหัวใจสำคัญคืออย่าปล่อยให้มาตราสองเจ็ดสองมาแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งจะทำได้คือต้องยกเลิกมันหรือสวโหวตตามเสียงข้างมากของสสหรือหากสวไม่ยอมทำเช่นนั้นก็สสในซีกที่จะเป็นฝ่ายค้านก็อาจจะมายกมือให้กับซีกรัฐบาลเป็นการเฉพาะนะครับ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าจะมีสูตรที่ให้เพื่อไทยมารวมกับพรรคอื่นๆที่ไม่มีสองลุงและให้ก้าวไกลยกยกมือให้และถอยไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอันนี้ไม่ได้เข้าข่ายการปิดสวิตช์สวนะครับ เพราะอย่างที่บอกคือ
ไม่เข้าข่าย
ที่ที่สูตรสูตรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เพราะมาสวมาแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลและมาสกัดกั้นไม่ให้แปดพรรคที่เขาจับมือตั้งแต่ต้นแล้วก็มีอุดมการณ์สอดคล้องกันเนี่ยตั้งรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งผมว่าอันนี้ต้องต้องย้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดว่านี้คือการปิดสวิตช์สวนะครับ
อือฮึ ครับ